สรุปว่าขายประกัน <laughs> ก็สืบเนื่องจากคลิปวิดีโอที่ผมลงไว้เกี่ยวกับเคสที่ลูกค้าของผมเนาะขับรถตกจากสะพานยูเทิร์นก็
ทุกคนครับมันได้เกิดขึ้นแล้วครับเหตุ
มีคำถามมากมายผมมาสรุปรวม
นี้นะ เมื่อคืน
สรุปไม่รวมสรุปแต่ละคำถามที่น่าสนใจทำออกมาเป็น EP ลองไปย้อนดูในโปรไฟล์ผมได้นะครับ อันนี้ไม่ใช่คำถามแต่เป็นประโยคบอกเล่าแล้วผมชอบมากเขาบอกว่าอ้าวสรุปขายประกัน สวัสดีครับตัวแทนประกัน AIA นะครับพี่ก็ถ้าพี่มีปัญหาไม่ใช่มีปัญหาถ้าพี่สนใจทำประกันวางแผนการเงินอะไรเงี้ยประกันชีวิตประกันสุขภาพประกันบำนาญประกันอุบัติเหตุประกันโรคร้ายแรงประกันชดเชยรายได้ ประกันโรคร้ายแรงพูดไปแล้ว <laughs> ประกันยกเว้นเบี้ยประกันการศึกษาบุตรประกันฌาปนกิจ ประกันทุกอย่างเกี่ยวกับประกันชีวิตและการวางแผนทางการเงิน ก็ inbox เข้ามาได้ตามช่องทางติดต่อต่างๆหรือเข้าไปดู ในโปรไฟล์ผมก็ได้ครับมีลิงก์ทำเอาไว้เรียบร้อยเนาะ ทีนี้ เข้าเรื่องอีกอันหนึ่งก็คือว่าผมก็มานั่งตกตะกอนนะว่าจริงๆเราเป็นคนขายประกันใช่ไหมนะ ถ้ามองผิวเผินเนาะผมก็ว่าใช่ผมคือตัวแทนประกันเราก็ขายประกันใช่ไหมสินค้าประกันเราคือสินค้าหลัก แต่จากการทำงานระยะเวลาการทำงานของผมเนี่ย 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมก็ได้ตกตะกอนอะไรบางอย่างเนาะว่าจริงๆแล้ว เราไม่ได้ขายแค่ประกันชีวิตว่ะเราไม่ได้ขายแค่ประกันสุขภาพว่ะ เราขายความสบายใจให้กับลูกค้าเราขายความมั่นคงทางการเงิน เราขายความมั่นคงทางการเงินให้กับ ลูกค้าและครอบครัวลูกค้า เราขาย แผนการเกษียณอายุ อย่างมั่นคงให้กับลูกค้า ผมมองว่าอันเนี้ยคืองานของผมหลักๆซะมากกว่าคืองานแก้ปัญหางานวางแผนงานสนับสนุนลูกค้าทั้งหมด แต่เพียงแค่ว่าสินค้าที่ผมเอามาจับคู่และวางแผนให้ลูกค้าโดยส่วนมากจะเป็นสินค้าในหมวดของประกันชีวิตประกันสุขภาพอะไรต่างๆประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้น จริงๆหลายๆคนไม่ต้องกังวลครับถ้าเราไม่ได้อยากซื้อประกันแล้ว อาจจะอยากมาปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องการเงินการวางแผนอะไรเงี้ยจริงๆแล้วเข้ามาปรึกษากันได้ เราจะไม่มีการตื้อง้อขอขายเราแค่อยากให้คุณได้ประโยชน์กลับไปเพราะว่าอันเนี้ยมันคือหัวใจหลักของการทำงานของเราจริงๆเนาะ เพราะฉะนั้น feel free to contact ได้เลยครับ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับและนี่คือปรึกษาประกันกับกิตตา